สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรจะพาเพื่อนๆมาชมงานเกษตรแฟร์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี้เป็นการจัดครั้งแรกของจังหวัดนะคะเขาจะมีงานประกวดบอนสีด้วยค่ะตอนเย็นๆแบบนี้เป็นวันที่วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดงานใหม่นะคะพี่พรเพิ่งมาถึงแล้วก็มาเดินชมดูก็มีต้นไม้มีทั้งไม้ประดับไม้ดอกบอนสีนะคะแล้วก็ต้นไม้ที่เราเอาไปปลูกได้นะคะค่ะเพื่อนพี่พรก็เลยมาถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆเผื่อใครอยู่ใกล้ๆจะได้มาชมก่อนเพื่อนมาซื้อต้นไม้ไปปลูกได้นะคะทุกคนค่ะตามมาชมกับพี่พรได้เลยว่ามีอะไรบ้างนี่นะคะเป็นร้านแรกที่พี่พรเข้ามาชมเนาะค่ะพ่อค้าบอกชื่อหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ชื่อเป็นชื่อของร้านเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นชื่อของร้านจะเป็นร้านคนรักต้นไม้
ค่ะ
แล้วก็บอนสี
เป็น ค่ะเป็นชื่อร้านรักต้นไม้บอนสี
ใช่
วันนี้เอาบอนสีมาโชว์ด้วยแล้วก็ตั้งใจเอาบอนสีมาประกวดด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวชมบอนสีของพี่เขาก่อนเราค่อยไปดูบอนสีต้นที่พี่เขาจะเอาเข้ามาประกวดนะคะค่ะเชิญพี่แนะนำสักต้นเนาะค่ะ
อ๋อ
ต้นนี้ชื่ออะไรคะเลี้ยงได้สวยมาก
ต้นนี ต้นนี้เป็นไม้นอกตู้เลี้ยง
อ๋อเป็นไม้นอกตู้นะคะ
ก็คือเป็น เจ้ากรุงลงกา
เจ้ากรุงลงกานะทุกคน
ใช่ครับเจ้ากรุงลงกา
ลูกดกมากเลี้ยงเก่งค่ะเห็นไหมคะกอนี่ลูกดกมากนี่คือเจ้ากรุงลงกานะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ บางครั้งเขาจะจับสนที่ศาสตร์เดชะกับกวนอิมใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ศาสตร์เดชะจะยาวครับจะเป็นยักษ์ที่มีใบยาว
ยาว แล้วก็มีสะดือชมพูใช่ไหมสหเดชะค่ะ
ใช่ต้องมีสะดือชมพูแต่อันเนี้ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับสังเกตครับ
นี่คือ
ตอนแรกๆดูมันจะเป็นอย่างนี้ดูในต้นเดียวกันนะ
ค่ะ
แรกๆจะเป็นอย่างนี้ต่อมาพอเริ่มใบเริ่มแก่ปุ๊บก็จะเป็น
เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ลักษณะเป็นผีเสื้อเลยครับครับส่วนแล้วเขาจะมีสะพาน
ก็ถือว่าสวยกอนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ประมาณปี
อ๋อกอนี้ประมาณปีหนึ่งนะทุกคน
ใช่ปีกว่า
เลี้ยงได้ดีมากหัวคงเยอะเนาะหัวคงใหญ่
น่าจะใหญ่มีลูกเล็ก
ยังไม่เคยผ่าสักครั้งใช่ไหมคะค่ะ
ยัง เลี้ยงเป็นกล่องก่อน
ค่ะเอาต้นที่สองค่ะ
อันที่สองเป็นหนุมานอมพระพราครับ
ต้นนี้คือหนุมานอมพระพานนะทุกคนพี่พรจะจำผิดตลอดค่ะ
ใช่ หนุมานอมพระพรา เนี่ยเป็นหนุมานอมพระพรา
ถ้าเมื่อก่อนพี่พรก็จะว่าต้นนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้า
ใช่
แต่พี่เขาบอกว่าเป็นหนุมานอมพระพานะทุกคน
อมพระพราครับ
ต้นนี้คือเลี้ยงในตู้ใช่ไหม
ใช่ครับเลี้ยงในตู้
ค่ะ บอนเลี้ยงในตู้จะแบบนี้นะทุกคนสวยมากค่ะ
ใช่ เลี้ยงในตู้ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะกอนนี้
แต่ว่า น่าจะประมาณปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าเนาะค่ะสวยมากนะทุกคนนี่คือหนุมานอมพระพา
ใบเขาจะใหญ่มาก
ใบใหญ่มากเห็นไหมอ๋อนะทุกคนนะค่ะถ้าใครจำสลับกัน
ใช่
ค่ะอย่างพี่พรก็จะจำสลับกันจะว่าตัวนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้าแต่พี่เขาว่าเป็นหนุมานอมพระพานะคะทุกคน
ใช่
<laughs> ค่ะ สวยนะใบใหญ่มาก เลี้ยงได้ดีมากนะคะ ต้นที่สองคือ
อันนี้เป็นหงเหิน
หงเหินเป็นบอนบ้านๆเนาะ
เป็นบอนบ้านๆนะครับ
เป็นบอนบ้านๆเลี้ยงง่าย แต่พี่เขาเลี้ยงในตู้เนาะ
อันนี้ใช่ครับ อันนี้เลี้ยงในตู้
ค่ะต้นนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นขุนไกรครับ
ขุนไกรอ๋
ถ้าไม่ป้ายก็จะเป็นนกสุดแสวง
อ
แต่ว่าอันนี้มันป้ายเขียว
มันป้าย
มันจะเป็นบอลป้ายเขียวครับ
เขียว ไหนเลื่อนดูหน่อยสิคะ
เนี่ยฮะ ป้ายเขียว
นี่คือป้ายเขียว
ถ้ามีสีอย่างนี้ ถ้ามีแต่สีอย่างนี้กับแดงอย่างนี้ จะเป็นนกสุดแสวง ถ้าเต็มใบนี้ไม่มีป้ายเขียวนี่
นะคะทุกคนถ้าป้ายนี้เรียกว่าขุนไกร
ขุนไกรครับต้องป้ายเขียว
ถ้าไม่ป้าย
ถ้าไม่มีป้ายเขียวเข้มนี้ จะมีแต่สีนี้กับนี้
ค่ะ
เรียกนกสุดแสวงครับ
เรียกนกสุดแสวงนะคะทุกคนเป็นบอนไทยโบราณเนาะค่ะ
ใช่ครับ
และต้นนี้คืออะไรคะ
อันนี้เทพประสิทธิ์ครับ
เทพประสิทธิ์
ได้
ต้นที่จะเอาเข้าไปกวดแต่ต้นนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวจะเอามาเป็นเพื่อนกัน
ใช่
นะคะ
ใช่
นี่คือเทพประสิทธิ์
ใช่ครับ
และก้อนนี้คืออะไรคะ
ยักษ์ปักหลั่นครับ
นี่นะทุกคนยักษ์ปักหลั่นเนาะค่ะ
ใช่ยักษ์ปักหลั่น
อันนี้อยู่ในตู้หรือนอกตู้คะ
อันนั้นอยู่ในตู้ครับ
อยู่ในตู้เนาะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆหน่อยมันจะชัดเจนหน่อยก็จะเป็น
ออกชมพูเนาะยกมานี่เลยก็ได้ค่ะ
ออกชม
เอายักษ์ปักหลั่นมาให้เพื่อนๆดูสักหน่อยบางคนก็ไม่เคยเห็นชัดๆเลย
เดี๋ยวให้ดู ใช่ หนุมานอมพระพากับยักษ์ปักหลั่นจะต่างกันนี่ครับ
จะต่างกันเนาะ
นี่ไง
ทุกคน
นี่ก็ยักษ์ปักหลั่นแต่พอกัดแก่แล้วก็จะเริ่มเป็นสีอย่างนี้
สวยมากมียักษ์ นะคะนี่คือยักษ์ปักหลั่น
ใช่
เวลากัดสีแก่แล้วก็จะเป็นสีนี้นะคะ
จะออกโทนขาวอมชมพูแต่ถ้าตอนเป็นยังกัดสีไม่หมดก็จะมีสีชมพูสว่างหน่อยนึง
ค่ะ ออกโซนขาว เนี่ยตอนเด็กๆหน่อย
ตอนนี้ราคายังแรงอยู่
ค่ะราคายังแรงอยู่นะทุกคนค่ะยังหายากอยู่เนาะ
ยังหายากอยู่ ใช่ครับยังอยู่ยากละ
ถ้าฟอร์มนี้เราแบ่งปันเท่าไหร่คะ
อย่างนี้เป็นพันนะ1,500
เป็น1,500เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจทักเบอร์โทรได้เลยนะทักมาทางพี่เขาเลยค่ะเบอร์โทรอะไรคะ
089-155-8868
089-155
8868ครับ
8868นะคะทุกคนทักมาได้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อคุณกฤษณะครับ
ชื่อกฤษณะนะทุกคนค่ะตามเบอร์โทรเมื่อกี้นี่แหละค่ะอันนี้คือยักษ์ปัดหลั่นตอนเด็กอยู่อันนี้คือตอนแก่แล้วนะคะทุกคน
แต่ถ้าใครยังไม่สู้ราคาก็จะมีเด็กไปอีกครับ
ก็ค่ะเดี๋ยวค่อยวนไป
ครับ
ค่อยวนไปนะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาพี่พรก็เพิ่งเจอนะคะทุกคน ต้นนี้คือโพทองใช่ไหมพี่
อันนั้นชนะศึก
เอาไม่ใช่โพทองเหรอ
ครับชนะศึก
อ๋อชนะถึกศึกนะทุกคนเนี่ย
มีลูกแบ่งปันครับ
อ๋อมีลูกแบ่งปันเดี๋ยววนไปเนาะค่ะต้นนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นนางวิชุดาครับ
อ๋อนางวิชุดาเป็นแบบนี้เหรอ
นางวิชุดาครับเขาจะ เวลาเขาป้ายเขาก็เดี๋ยวเขาก็ป้าย
อ๋อบางต้นมันก็จะไม่มีหูแบบนี้เนาะใช่ไหม
ใช่บางต้นเขาจะป้ายเลยแต่นี่ก็คือใบมันเป็นเชฟเฉยๆแต่จริงๆมันไม่มีก็ดีครับอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีก็ได้เนาะ
มี ครับแล้วแต่ใบ
ไม่คือพี่พรสงสัยว่าบ้านพี่พรไม่เป็นหูแบบนี้ก็เลยสงสัยกลัวมันไม่ใช่อ๋อแบบนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> มันแล้วแต่ครับ การเลี้ยงบอนสีมันก็มีเพี้ยนๆไปอย่างเงี้ย
ค่ะมีหลายหน้า
ใช่
เราอย่ายืนกระต่ายขาเดียวเหมือนพี่พรเคยพูดนะคะ
ไม่ ได้ครับ
ต้นนี้คืออะไรคะ
นางสุชาดาครับ
อันนี้คือนางสุชาดา
ครับมีลูกเลย
ค่ะมีลูกแบ่งปันนะทุกคนเอาต้นนี้นี่คือต้นที่จะเอาเข้าประกวดนะคะ ชื่ออะไรนะคะพี่
เทพประสิทธิ์ครับเป็นบอนเก่า
ค่ะต้นนี้คือเทพประสิทธิ์นะทุกคนค่ะ
ซึ่งไม่ค่อยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่บอนกระแสนะ
เป็นบอนเก่าแต่ไม่ใช่บอนกระแสแต่พี่เขาเอาความสวยมาโชว์เราส่งเข้าประกวดในนามอะไรคะในประเภทอะไรคะ
ใช่บอนกระแส ประเภทเขาจัดอยู่ประเภทไม้ใบอันนี้น่าจะเป็นไม้ใบไทย
ไม้ใบไทยนะคะทุกคนพี่เขาจะส่งเข้าประกวดในนาม ประเภทไม้ใบไทยคือเราเข้ามาร่วมเขา เนาะ เราก็จะได้เปิดตัวว่าเรามีสวนบอนมีมาบอนเข้าประกวดเรื่องรางวัลเรา
แล้วไม่คิดซีเรียสครับ
ไม่สนใจเราไม่ซีเรียสใช่ไหมคะคือขอให้เราได้ร่วมมีกิจกรรมว่า
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าสวนใหญ่ๆเขามาแน่นอน
ค่ะ เมื่อเราเป็นคนทำสวนบอนคือเราก็ส่งเสริมสนับสนุนในกิจกรรมใช่ไหม
ทั้ง ใช่ใช่ ใช่แล้วอย่างไม้ค้ำอะไรต่างๆหรือการจัด
ของจังหวัดเนาะ
ใบเนี่ยเราก็ไม่รู้กับเขาว่ากติกาต่างๆก็ยังถือว่าใหม่มาก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะคือเรามาด้วยใจเรามี
ใช่ใช่
สวนบอนแล้วเรามีสวนบอนเรามีบอนแล้วเรามีใจกล้ามาเนาะกล้ามาเปิดร้านกล้าเอาบอนเข้ามาประกวดนะคะพี่พรก็ขอให้เอาใจช่วยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับมัน
ค่ะ ค่ะตรงรางวัลเราก็ไม่
ใช่สวนใหญ่เขาคงจะจัดมาเต็ม
เราไม่ต้องกลัวเรามาด้วยใจเรามาสร้างสีสันไง
<laughs> ใช่ครับ สวนใหญ่คงจะจัดมาเต็ม
ใช่ไหมคะค่ะค่ะให้กำลังใจนะคะนี่คือ
สีประหลาด
สีปราดนะคะแม่สีปราดนะทุกคนสวยมากนะคะค่ะ
ใช่มันใหญ่ขึ้นมามันจะสวย
สวยมากนะทุกคนค่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นเท้าจันทชนครับ
นี่ใครตามหาเท้าจันทชนนะเทสค่ะ
ต้องป้ายจริงๆนะครับถ้าเกิดไม่ป้ายแล้วไปลุ้นป้ายมันก็ไม่ป้าย
นะทุกคนถ้าเราซื้อบอนจะบอกว่าซื้อราคา 50 บาท100เอาไปลุ้นป้ายอันนี้อย่าไปซื้ออันนั้นคือโดนหลอกทั้งหมดนะทุกคนเหมือนไปซื้อธาตุบางแก้วซื้อ
สายลุ้นเลย <laughs> ใช่ครับ ใช่
ศิลาหุ้มทอง
ใช่
เอาไปลุ้นป้ายซื้อชายชนเหมือนกันเอาไปลุ้นป้ายเปอร์เซ็นต์
น้อยมาก
5% ได้ไหม ถ้าแทบจะ 0% เนาะใช่ไหมคะค่ะอันนี้คือพี่พรพูดตรงๆเลยแม่ใหญ่เพื่อนบอกว่าซื้อก่อเกต 100 ซื้อ
ตรงๆเลยครับ จากคนรักบอนสีด้วยกันก็อยากจะบอกว่าถือป้ายเลย
ค่ะ ซื้อศิลาซื้อศิลาหุ้มทอง100ซื้อก่อเกต100อันนี้คือไปลุ้นป้ายไม่มีวันป้ายบอกว่าเราน้อยเนาะใช่ไหม
เอาเรียกว่าเราซื้อป้ายเลยดีกว่า
ค่ะซื้อป้ายเลยดีกว่าถึงจะสูงกว่านิดหน่อยค่ะเพราะว่ามันมีอนาคตกว่ากันใช่ไหมค่ะ
แต่ จะไปบอกว่าไม่ป้ายเลยบางคนก็อาจจะได้ป้ายก็ได้
ก็อาจจะได้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาอีกแหละใช่ไหม
แต่เปอร์เซ็นต์ต่ำ
ค่ะ
ครับ
โอเคนะคะทุกคนอันนี้ก็คือไก่ตัวงาม
อ๋อนี่เป็นบอนบ้านๆเราไก่ตัวงาม
อันนี้ไก่ตัวงามเนาะ
อันนี้เป็น
สาวน้อยปะแป้งค่ะ
สารน้อยปะแป้ง
สาวน้อยปะแป้งก็มาชมนะคะทุกคนก็มาเที่ยวก็มาเที่ยว
เดี๋ยวนี้ราคา มาเที่ยวก็ได้ครับมาชม
ค่ะ เดินเดินวนไปทางต้นเบบีพี่เขาจะได้แนะนำเนาะทุกคนค่ะ
ได้ อันนี้เป็นเทพประสิทธิ์ครับ
เทพประสิทธิ์เอา
เริ่มราคาตั้งแต่100แล้วครับ
เทพประสิทธิ์มีต้นเล็กนะทุกคนเนี่ยเห็น
เนี่ยอันนี้อ๋อ200ครับเริ่มจาก200
ค่ะ เริ่มที่200นะทุกคนค่ะ
ใช่ครับ ครับผมอันนี้เป็นชนะศึก
นี่ ชนะศึกก็มีนะ
ที่เป็นราคาแบ่งปัน
ค่ะต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ราคา200เหมือนกัน
200นะทุกคนอ่ะบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
089-155-8868 8868
089-155-8868 นะคะทุกคนโทรตามเบอร์นี้ได้เลยพี่เขาก็ส่งออนไลน์นะทุกคน
ได้
จัดส่งแพ็คให้อย่างดีลองโทรมา <laughs> นะถ้าใครไม่ได้มาเที่ยวงาน
อาจ จะเป็นครั้งแรกในเนี่ยปกติก็ไม่ได้ส่งครับผม
ใช่ไหมค่ะ ลองดูแต่ก็ถือว่าจะทำให้ด้วยใจหรื
ใช่ใช่ยังไม่เคย
อถ้าใครอยู่ใกล้เนาะแวะมาเที่ยวงานมาชมงานก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ค่ะแวะมาเลยอยู่ร้านที่มุมแรกเนาะ
หน้าอัยการหน้าอัยการครับ
ค่ะ
หน้าอัยการจังหวัดเพชรบูรณ์
หน้าอัยการจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะคะชื่อร้านต้นไม้อะไรนะ
ใช่ครับ ร้านคนรักต้นไม้บอนสี
ร้านคนรักต้นไม้บอนสีนะคะก็มีเพื่อนๆแวะมาเที่ยวชมเรื่อยนะทุกคนรับแขกไปเลยก็ได้นะคะ
ครับ ใช่ครับได้ครับ
ค่ะรับแขกไปเลย
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้
ค่ะ ก็มีเพื่อนๆมาแวะชมเรื่อยนะทุกคนค่ะ
ให้ 400ครับ
เป็นงานการสร้างสีสันเนาะ
อันนี้
โทรตามเบอร์ที่พี่พรบอกเลยนะคะก็จะมีต้นเบบี
200ครับ
พี่พรข้ามมาตรงนี้แล้วก็จะมี
ไปแน่นอนครับ
ไปดูใกล้ๆก่อนนะคะ
อันนี้ราคาลดพิเศษว่าบอลเราขายที่ 500 บาท
พอดีลูกค้ามาพี่เขารับแขกเนาะ
ตอนนี้พิเศษ
ก็ไม่เป็นไรพี่พรบอกเบอร์โทรแล้ว นะคะมีสวยๆหลายต้นราคาก็จับต้องได้
อันนั้น ให้ 500
มีหนุมานอมพระพาหนุมานเข้าเฝ้าไซส์ ค่ะ
จะโต
แบ่งปันตามไซส์นี้เลยนะคะเนี่ย
แม่ต้องมาต้นนี้
ฮกหลงขาวพี่เขาก็มีนะคะเนี่ยฮกหลงขาวก็มี มัคควานรังสรรค์ชายชนนะคะชายชนก็ยังมีคนมาถามไถ่บ่อยๆอยู่นะทุกคน เนี่ยสวยมาก ชายชนสวยมากนะคะทุกคนนี่คือลูกค้านะไม่ใช่หน้าม้านะ
โตในกล้องเลย
<laughs> เนาะค่ะ นี่คือยักษ์ปักหลั่นนะทุกคนนะถ้าใครสนใจก็โทรตามเบอร์ที่พี่พลบอกเมื่อกี้
ลูกนาคราชพญานาคราช
ค่ะ
แง่มันนะ
สวยอยู่นะคะ โอเคนะคะคลิปนี้เป็นคลิปเปิดงานเนาะค่ะเป็นคลิปเปิดงานที่พี่พรลงทุนข้ามภูเขามา <laughs> จากสกลนครถึงเพชรบูรณ์ก็หลายร้อยกิโลนะคะเป็นคลิปเปิดงาน
ไหนนาคราช 100ครับ
เป็นคลิปเปิดงานที่พี่พรข้ามภูเขามา มันก็จะมืดๆหน่อยแล้วนะคะค่ะ
ต้นนั้นให้ไว้ 300 ครับ
สำหรับคลิปนี้พี่พร ขอลาเพื่อนๆก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะพี่พรจะเอาบรรยากาศ ในงานประกวดบอนสีและก็งาน โชว์ต้นไม้ให้ชมนะคะก็จะอยู่ ที่เพชรบูรณ์ทั้งวันนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ